เปิดคลิปมาวันนี้นะคะ ได้ยินเสียงลมแรงแบบนี้ชื่นใจกันไหมล่ะคะ วันนี้นะคะเก็บภาพบรรยากาศบริเวณนาใต้บีชรีสอร์ทนะคะ เอามาให้ทุกคนได้ชมความงามกันค่ะ เพื่อใครนะคะมีโอกาสได้มาเที่ยวฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามันฝั่งนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะในการเลือกที่นี่ค่ะ วันนี้นะคะอากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายมากๆเลย น้ำทะเลที่นี่นะคะ เป็นฝั่งอันดามันน้ำทะเลก็เลยจะใส สวยมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้มีโอกาสนะคะมานอนเล่นที่ชายหาดที่เก้าอี้ชายหาดนะคะ คือบอกเลยค่ะว่าหลับเป็นตื่นๆเลยล่ะค่ะ ช่วงสายๆนะคะของวันนี้ก็เลยมาเดินเล่นที่ชายหาด ใส่ชุดสวยๆ เดินเล่นริมชายหาดถ่ายรูปไปหนึ่งกลุ่มนะคะ หาดทรายที่นี่เป็นหาดทรายที่แบบว่าละเอียดนะคะ เดินด้วยเท้าเปล่านี่คือไม่เจ็บเท้าเลยล่ะค่ะ สบายมากๆเลย น้ำทะเลเขาก็สามารถว่ายน้ำได้อย่างแบบว่าสบายใจอะค่ะ เอาตรงๆนะคะ ชอบที่นี่มากๆเลย ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาฝั่งอันดามันทางใต้ฝั่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เก็บภาพบรรยากาศหรือมาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังบ้างนะคะสำหรับตัวสายรุ้งเองนะคะ ก็ให้ สิบ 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 ไปเลยละค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงระหว่างเวลาระหว่างวันหรือช่วงเวลายามเย็นก็สดชื่นอย่างที่เห็นนี่ละค่ะ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ